ช่วงต่อไปพบกับ ห้า นาทีมีพลังครับ
วันแรกที่ผมประกาศตั้งทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วผมบอกว่าผมจะทำให้ทีมฟุตบอลเนี่ยเป็นมหาอำนาจลูกหนังของประเทศไทยคำแรกที่ผมเห็นจากสื่อมวลชนและผู้คนที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลก็คือวาทะนักการเมือง แต่วันนี้เนี่ยผมพิสูจน์ได้เห็นว่าเข้าสู่ปีที่สิบแล้วมันไม่ใช่วาทะนักการเมืองแต่มันคือลมหายใจของผม แล้วมันก็ทำให้มันเป็นลมหายใจของเมืองเมืองนี้ไป ผมใช้คำว่าบุรีรัมย์โมเดล ถามว่าบุรีรัมย์โมเดลมันมีองค์ประกอบอะไร หนึ่งสำคัญที่สุดก็คือมันต้อง profit sharing ผมเชื่อว่าประเทศนี้มันจะไปได้ด้วย profit sharing วันนี้เราเห็นไหมว่าประเทศนี้มันมีคำว่ารวยกระจุกจนกระจายเพราะมันไม่มันไม่ profit sharing ไง ผมเชื่อว่าเมืองทุกเมืองในประเทศไทยอ่ะมันมีของดีมันมี unseen ซึ่งมันขายได้มันเปลี่ยนเป็นเงินได้แค่คุณใช้ creativity ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเปลี่ยนแปลงมันเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้แล้วก็แก้ปัญหาปากท้องให้กับผู้คนไม่เฉพาะแต่บุรีรัมย์แต่หมายถึงในประเทศไทยด้วย เราจะเห็นปัญหาสังคมของเมืองท่องเที่ยวในอดีตที่ผ่านมาเมืองใหญ่ๆทั้งหมดในประเทศไทยหรือในโลกก็คือว่า ชุมชนไม่มีส่วนร่วม ที่เขาไม่มีส่วนร่วมคือเขาไม่มีรายได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอาชญากรรมเรื่องการเป็นเจ้าบ้านที่ดีการรับแขกที่ดีมันเป็นปัญหามากมายแต่เมืองนี้ไม่มีเพราะ ทุกคนมีโอกาสที่จะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวหมด สำหรับเมืองนี้เนี่ยผมก็ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเห็นชาวบ้านเนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมสัก ห้าพัน รายความหมายของคำว่าเจ้าของโรงแรมคือไม่ใช่ไปสร้างโรงแรมนะครับแต่หมายถึงเอาห้องพักที่ว่างเอาบ้านของเขาเนี่ยเป็นที่พักเหมือนกับเวลาเราไปญี่ปุ่นไปต่างประเทศเนี่ย ชาวบ้านก็จะมีรายได้จากอีเวนต์ใหญ่ๆของการท่องเที่ยวเช่นมาราธอนฟุตบอลแมตช์ใหญ่ๆการแข่งขันรถยนต์โมโตจีพีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปนอนบ้านญาติ แล้วก็ยกบ้านเนี่ย ให้คนเขาเช่าเราก็มีรายได้เพิ่มเพราะผมคิดว่าเมืองมันจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนแล้วคนจะมีส่วนร่วม อย่างที่เราเห็นเนี่ยลงมาช่วยกันเนี่ยก็คือว่าเขาต้องมีรายได้ด้วยไม่ใช่ว่าทุกอีเวนต์เกิดขึ้นของเมืองเนี่ย มันกลายเป็นรายได้ของเจ้าของโรงแรมเจ้าของภัตตาคารเจ้าของสถานบริการแล้วชาวบ้านไม่ได้อะไรเลยมันไม่ได้ สิ่งที่เมืองนี้กำลังทำก็คือว่าชาวบ้าน ต้องมีรายได้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผมเอา Grab มาที่นี่ผมเอา Airbnb มาที่นี่แล้วเราก็จะทำให้เมืองเมืองนี้เนี่ย กลายเป็นเมืองที่บ้านคนทุกคนก็เป็นที่พักได้ อย่างเมืองบุรีรัมย์เนี่ยผมทุ่มทุกอย่าง คนอื่นก็มาช่วยกันตามกำลังที่ตัวเองมีแล้วแบ่งปันผลประโยชน์กัน สองวันของบุรีรัมย์มาราธอนที่น้องเห็นเนี่ย ร้านอาหารทุกร้านเต็มโรงแรมทุกโรงแรมเต็มบ้านพักที่เปิดให้คนเช่าเต็มทุกคนมีรายได้หมดนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นต้นแบบที่อยากจะบอกว่าเฮ้ย ประเทศไทยเนี่ยมันทำได้แบบนี้ ทุกเมือง แต่คุณต้องแบ่งปันคุณต้องช่วยกัน และผมเชื่อในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายเจเนอเรชันผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่จะทำได้ดีกว่ารุ่นผมวันนี้สิ่งที่เราปลูกฝังไปแล้วเราทำให้เป็นต้นแบบให้เขาได้เห็นว่าส่วนรวมต้องมา มากกว่าส่วนตัวไม่ใช่มาก่อนนะมามากกว่าส่วนตัวฟังให้ดีนะครับส่วนรวมต้องมามากกว่าส่วนตัวเนี่ย มันเป็นประกายทางความคิดให้กับลูกหลานในเมืองนี้ทุกคนว่าเออเราต้องเดินตามแนวทางนั้น ถ้าเมื่อไหร่คุณจะนำใครไปทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยคนทุกคนเนี่ยปัญหาปากท้องมีทุกคนผมว่ามันมันไม่มีหรอก มนุษย์ที่เป็นมนุษย์เสียสละใครจะพูดจนปากฉีกถึงรูหูยังไงมันก็ไม่ใช่ในความเป็นจริงอะมนุษย์ทุกคนก็เห็นแก่ตัวแต่ว่าคุณเห็นแก่ตัวให้น้อยลงหน่อยวันนี้ผมถึงอยากจะบอกคนทุกคนว่าการที่คุณคิดจะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเนี่ยหรือทำอะไรให้กับบ้านเกิดเมืองนอนของคุณเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง คุณไม่ต้องมีอำนาจอย่าบอกว่า ต้องเลือกผม ให้ไปเป็นนู่นไปเป็นนี่และผมจะกลับมาทำสิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณต้องพิสูจน์ให้คนในเมืองเขาเห็นด้วยกับคุณว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณคนเดียวแต่คุณทำเพื่อตัวคุณและเมืองด้วย
พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวี BurabhaOfficial นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ